สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ดิฉันนางสาวขวัญใจเมฆสุวรรณ รับหน้าที่นำเสนอกิจกรรมในวันนี้ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมซ้อมแผนเผชิญเหตุ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนจงกลกิติขจรวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสกลนครเขตสอง นำโดย ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวเยาวรัตน์ ยติวงศ์ ดำเนินการฝึกซ้อมในครั้งนี้ค่ะ ซึ่งการซ้อมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ และเตรียมความพร้อมในการรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉิน ที่อาจเกิดขึ้นในชีวิตจริง ทั้งยังช่วยให้นักเรียนบุคลากรคณะครูทุกท่าน ให้มีสติรู้วิธีเอาตัวรอดได้อย่างปลอดภัย
การซ้อมแผนแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหว แผนนี้ได้รับการออกแบบโดยอิงจากสถานการณ์จำลองที่ใกล้เคียงความเป็นจริง เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสามารถฝึกปฏิบัติได้อย่างถูกต้องตามหลักความปลอดภัยสูงสุด ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การซ้อมแผนเผชิญเหตุแผ่นดินไหว จำลองสถานการณ์ตามเสียงสัญญาณที่จะดังขึ้นในอีกไม่กี่อึดใจข้างหน้า เมื่อเกิดแรงสั่นสะเทือน ให้นักเรียนอยู่ในท่าหมอบ คลานเข้าใต้โต๊ะ หรือหลบในจุดที่ปลอดภัย ห้ามรีบวิ่งหนีออกจากอาคารในทันที โปรดตั้งสติและปฏิบัติตามคำสั่งของคุณครูประจำชั้นอย่างเคร่งครัด
ไหนดูซิครบหรือยังเดี๋ยวเพื่อนอีกคนหนึ่งเตชิดไปไหนเตชิดลูกมา เข้าแถวกับเพื่อน
อ่าดูดูปหนึ่งเขาไหมครับก็พายอยู่ไหนก็พายก็พายอยู่ไหน โอ้อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่อยู่ไหนไหมโอ้นะครับอยู่ไหนครับ
ขาดทุกคนเนาะ
ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการซ้อมแผ่นดินไหว
มีใครหายไหมลูก โตโต้ไม่ได้มาโรงเรียนเนาะเออแสดงว่าครบ
ขอชื่นชมในความมีวินัยและความพร้อมของทุกท่านค่ะ